สรุปผลการดำเนินงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ภายใต้การบริหารงานโดย นายวรการ หาญทองกูล รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด รักษาราชการแทนปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด ปฏิบัติหน้าที่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย นางอุษาอินทรทัศน์ รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด และคณะผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย
หมวด พระมหากษัตริย์
วันที่ สอง มีนาคม เวลา เก้านาฬิกา ณ ห้องประชุมปฐมราชธานี สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงาน อบจ.สุโขทัย ร่วมพิธีวางพานพุ่มถวายราชสักการะ แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร โดยมีนายไมตรีไตรติลานันท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานในพิธีถวายราชสักการะ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พนักงานหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ และองค์กรเอกชนในพื้นที่จังหวัดสุโขทัย ภายหลังจากพิธีวางพานพุ่มถวายราชสักการะ ได้มีการมอบวุฒิบัตรให้แก่ผู้ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติจำนวน เจ็ดสิบ คน และการจัดนิทรรศการของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดสุโขทัย
ด้านการส่งเสริมและพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
อบจ.สุโขทัย ส่งเครื่องจักรกลหนักลงพื้นที่แก้ไขและบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ อันเนื่องมาจากปัญหาภัยแล้งในเขตจังหวัดสุโขทัย ในช่วงเดือนมีนาคม ดังนี้ ขุดร่องน้ำให้ลึกถึงชั้นน้ำใต้ดินเพื่อค้นหาแหล่งน้ำบริเวณคลองน้ำเย็น ในพื้นที่หมู่ที่สี่ บ้านวังกลาง ตำบลทุ่งยางเมือง อำเภอคีรีมาศ ขุดลอกคลองต่างๆภายในตำบลคลองยาง อำเภอสวรรคโลก ขุดลอกแหล่งน้ำเพื่อใช้ผลิตน้ำประปาในพื้นที่ตำบลแม่สิน อำเภอศรีสัชนาลัย ซึ่งเป็นไปตามนโยบายให้ดำเนินการขุดลอกคลอง กำจัดผักตบชวาและวัชพืช และบูรณาการร่วมกับหน่วยงานราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างยั่งยืน
ด้านการส่งเสริมความมั่นคง พัฒนาสังคม และการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
วันที่ ห้า มีนาคม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายวรการหานทองกูล รองปลัดอบจ.รักษาราชการแทนปลัดปฏิบัติหน้าที่นายกอบจ.สุโขทัย มอบหมายให้ผอ.กองการศึกษา เป็นประธานเปิดโครงการนิทรรศการแสดงผลงานนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสอง โดยมีนายเกรียงไกรนิ่มแสง ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนวัดวังสวรรค์ประชาบำรุง พร้อมด้วยคณะกรรมการ ครูผู้ปกครองและนักเรียนระดับอนุบาลหนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม ร่วมโครงการ ณ ห้องประชุมอาคารวังสวรรค์สอง โรงเรียนวัดวังสวรรค์ประชาบำรุง อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย อบจ.สุโขทัย มอบเงินตามโครงการสงเคราะห์ผู้ป่วยที่ยากไร้ของอบจ.สุโขทัย ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้ผู้ป่วยเป็นค่าพาหนะในการเดินทางไปรับการรักษาที่โรงพยาบาล ในเดือนมีนาคมจำนวนทั้งสิ้น สาม ราย โดยมีนางกัลยากรจันแก้ว ผู้อำนวยการกองกิจการสภาอบจ.คณะผู้บริหารสมาชิกสภาอบจ.เดินทางไปมอบเงินสงเคราะห์ให้แก่ผู้ป่วย อบจ.สุโขทัย สนับสนุนงบประมาณเงินอุดหนุนประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในจังหวัดสุโขทัยอย่างต่อเนื่อง ผ่านศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดสุโขทัย และสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสุโขทัย ซึ่งได้ดำเนินการโครงการประชารัฐ ร่วมใจแก้ไขปัญหายาเสพติด โครงการค่ายพัฒนาทักษะชีวิต โครงการส่งเสริมอาชีพการดำเนินชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และโครงการอื่นๆอีกจำนวนมาก เพื่อให้ผู้เสพผู้ติดตระหนักถึงโทษและพิษภัยของยาเสพติด มีความเข้มแข็งทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ สร้างจิตสำนึกความรับผิดชอบต่อสังคม และบทบาทหน้าที่ของครอบครัว ชุมชน ในการมีส่วนร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติด และการวางแผนแก้ไขปัญหาร่วมกัน ระหว่างผู้เสพผู้ติดยาเสพติดกับบุคคลในครอบครัวและชุมชน ไม่ให้กลับไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอีกต่อไป วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม เวลา สิบนาฬิกา ณ ห้องประชุมพระกงไกรลาศชั้น สาม ที่ว่าการอำเภอกงไกรลาศ คณะผู้บริหารอบจ.สุโขทัย นำโดยนายมงคลศรีอ่อน ประธานสภาอบจ.สุโขทัย และนายวรการหานทองกูล รองปลัดอบจ.รักษาราชการแทนปลัดอบจ.ปฏิบัติหน้าที่นายกอบจ.สุโขทัย ส่งมอบเวชภัณฑ์และค่าตอบแทนเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานของศูนย์ควบคุมโรคติดต่ออำเภอกงไกรลาศ สำหรับดำเนินการป้องกันเฝ้าระวัง และควบคุมโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ภายใต้การประสานงานของนายมนูพุกประเสริฐ อดีตสสสุโขทัยและอดีตนายกอบจ.สุโขทัย โดยมีนายสมพงษ์ฟุ้งทวีวงศ์ นายอำเภอกงไกรราช เป็นประธานในพิธีรับมอบพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการอำเภอกงไกรลาศ ทั้งนี้อบจ.สุโขทัยได้สนับสนุนงบประมาณและเวชภัณฑ์อาทิ สบู่เหลวฆ่าเชื้อแบคทีเรีย น้ำยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เจลล้างมือแอลกอฮอล์ ถุงมือยาง ปรอทวัดไข้ และผ้าปิดจมูก รวมไปถึงค่าตอบแทนเจ้าหน้าที่ทั้งสิ้น สี่แสนแปดหมื่นหนึ่งพันสิบ บาท
สถานที่ในกำกับดูแลของอบจ.สุโขทัย อบจ.สุโขทัยปิดสถานที่ในกำกับดูแลตามประกาศจังหวัดสุโขทัยเรื่องมาตรการเร่งด่วนในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ดังนี้ สวนหลวงเฉลิมพระเกียรติรเก้า สนามฟุตบอลทุ่งทะเลหลวงสเตเดียม เกาะกลางแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์รูปหัวใจ อาคารศูนย์นันทนาการเพื่อการกีฬาเพื่อเป็นการควบคุมโรคอย่างทันเวลาและจำกัดการชุมนุมของประชาชนไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดขยายเป็นวงกว้างและให้ประชาชนชาวจังหวัดสุโขทัยมีความปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สุขภาพดีในเมืองมรดกโลก สังคมเข้มแข็ง เศรษฐกิจก้าวหน้า มุ่งพัฒนาด้วยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง